สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ GIT Talk รายการที่นำเสนอเรื่องราวและสาระดีๆ ในแวดวงอัญมณีและเครื่องประดับค่ะ หลายๆเทปนะคะ เราพาไปดูงานบริการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจสอบ หรืองานบริการทางด้านอบรมค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านค่ะ มาดูมาชมในเรื่องของศูนย์การเรียนรู้ด้วยตนเองค่ะ นั่นก็คือในส่วนของงานพิพิธภัณฑ์อัญมณีและเครื่องประดับ แต่จะมีความน่าสนใจอย่างไรนั้น เดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะ เราเจอท่านผอ.ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผอ.
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้เราพูดถึงศูนย์การเรียนรู้ วันนี้เราเจอผอ.ดังนั้นเราให้ผอ.แนะนำดีกว่าว่า ในส่วนของศูนย์การเรียนรู้โดยเฉพาะพิพิธภัณฑ์ของเรามีความพิเศษยังไงคะ
ครับผม อันนี้เป็น part หนึ่งของศูนย์การเรียนรู้ของ GIT นะครับ
ค่ะ
เราเป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อการเรียนรู้
ค่ะ
จะเป็นสิ่งรวบรวมเกี่ยวกับเหมืองพลอย การกำเนิดพลอยนะครับ เรามีภาพจำลองทั้งหมดตั้งแต่ กระบวนการเกิดการทำเหมืองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในลักษณะโบราณเป็นเหมืองหาบเหมืองเจาะใช้แยกต่างๆนะครับอันนั้นอันหนึ่งแล้วก็เราก็จัดหมวดหมู่ประเภทพลอยต่างๆนะครับตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ
เป็นพวก precious stone นะครับเป็นพวกพลอยที่มีค่ากับเป็น semi precious ก็คือพลอยสีต่างๆนะพลอยเนื้อแข็งเนื้ออ่อนถ้าพูดง่ายๆใช่ที่นี่เนี่ยเราจะจัดหมวดหมู่เอาไว้ครบถ้วนนะครับแล้วก็มีการแสดง
อื ม ค่ะซึ่งก็จะแบ่งเป็นโซนต่างๆถูกไหมคะ ค่ะ
หมุนเวียนกันในหลายๆประเภทของตัวพลอยนะครับแล้วก็มีเรื่องของการผลิตเครื่องไม้เครื่องมือ
ค่ะ โอ้
การขึ้นรูปรวมถึงงานประกวดการออกแบบที่เราจัดขึ้นมาตลอดนะครับเราชิ้นงานที่ชนะเลิศประกวดเนี่ยมาจัดแสดงที่นี่
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ
โอ้ยแล้วนอกจากนี้เขาบอกว่าตอนเนี้ยเรามีการจัดนิทรรศการหมุนเวียนด้วย
ใช่ ใช่ปีนี้เนี่ยเราตั้งใจที่จะเอาผลงานของผู้ประกอบการที่เราลงไปช่วยพัฒนานะครับในเรื่องของการสร้างมูลค่าการสร้างเรื่องราวรวมถึงอัตลักษณ์ของท้องถิ่นเนี่ย
ค่ะ อืม
มาจัดแสดง
ค่ะ
โดยเรานำร่องด้วยโครงการแรกคือโครงการอีสานเดิ้น
อ๋อที่
นะครับ อีสานใต้ของเราใช่
มีข่าวอยู่ตอนนี้ อย่างเช่นเข็มกลัดของท่านผอใช่ไหมคะ
ใช่เลยใช่เลยครับ
โอ
อันนี้
้
เป็นผลงานชิ้นหนึ่งจากโครงการเคยเห็นไหมที่อีสานเขาใช้หม้อหวดนึ่งข้าวเหนียวนั่นนะ
หม้อหวดนึ่งข้าวเหนียวแล้วมาเป็นอย่างนี้ได้ยังไงอะคะ
ใช่ พวกเศษอลูมิเนียมฮะเราก็ไปสอนเขาพัฒนาขึ้นมาแล้วก็เอา ความเด้นของตัวไหม ต่างๆเนี่ยมาประกอบกันให้เป็นเครื่องประดับอีกชิ้นหนึ่ง
ค่ะ อุ้ยงั้นแสดงว่านิทรรศการของเราก็จะเต็มไปด้วยเครื่องประดับที่น่าสนใจแบบนี้มากมายเลยทีเดียว
ใช่ เป็นภูมิปัญญาแล้วก็เป็นอัตลักษณ์ของกลุ่มอีสานใต้ซึ่งประกอบที่เราลงไปทำนะประกอบด้วยนครราชสีมานะครับสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานี
ค่ะ โอ้ยงั้นเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะคะไปดูกันดีกว่าค่ะว่าความน่าสนใจของอีสานเดิ้นเนี่ยมันน่าสนใจยังไงบ้างค่ะ
ครับ ครับผมเชิญครับ
เชิญเลยค่ะ
อีสานเดิ้น นะครับ จะเป็นนิทรรศการหมุนเวียนที่เราเริ่มโครงการแรกนะครับช่วงนี้ระหว่าง2เดือนตั้งแต่เมษา1เมษาที่เราเพิ่งเปิดตัวเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
วันนี้เนี่ย GIT เราลงไป
ค่ะ
เราพัฒนาพวกนี้ขึ้นมาเป็นเครื่องประดับ
ค่ะอ๋ออย่างเช่น
นะครับซึ่งมีจัดแสดงอยู่ข้างใน
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
นะครับนี่ครับในห้องนี้ก็จะเป็นชิ้นงาน ที่เราทำโครงการในปีที่แล้วนะครับเป็นโครงการอีสานเดิ้นที่ทั้งหมด5จังหวัดนะครับแต่ละชิ้นงานก็จะมีเรื่องราวเรื่องเล่าของเขา
อืม
นะครับ อย่างที่บอกเครื่องประดับไม่จำเป็นจะต้องเป็นของมีค่าทั้งหมด
ค่ะ
นะครับ อย่างที่เห็นเนี้ยเขาเรียกกระจานจารึกนะครับ
จานจารึกอุ้ยมันเหมือนตะกรุดเลยนะคะ
เป็นทองเหลืองกับทองแดงใช่ถ้าภาคกลางเราคือตะกรุดแต่ว่าจริงๆเนี่ยมันเป็น
ค่ะ
อัตลักษณ์แล้วก็เป็นสิ่งความเชื่อของทางอีสาน
อื
นะครับ
ม
หรืออย่างพวกชิ้นงานข้างหลังพวกนี้ก็คือทองเหลืองทองแดงทั้งหมดที่มาประกอบกันขึ้นเป็นตัวอัญมณี
โอ้ โอ้ยซึ่งแต่ถ้าสมมติเราอยากรู้ว่าเครื่องประดับแต่ละชิ้นมีความเป็นมาเป็นมายังไงเราก็สแกนได้ถูกไหมคะ
ครับ ใช่เราสามารถสแกนแล้วก็เข้าไปดูได้นะครับอันนี้จากสุรินทร์
อืมอุ้ยอันนี้เห็นขึ้นปก
นะครับงานสวยมากนะครับใช่ครับ
วารสารด้วยนะคะ
ทุกชิ้นงานเนี่ยเรามี QR ให้สแกนเข้าไปดูเรื่องราวนะครับ
และตัวไฮไลท์ต่างๆก็คือว่านี่คือไฮไลท์ของทุกจังหวัดที่เรานำมาถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับคือคนที่เข้าร่วมโครงการเราแล้วก็ ในเบื้องต้นเนี่ยเราเปิดรับสมัครประมาณ200ท่านนะครับแล้วเราก็สแกนลงมาเหลือกลุ่มตัวแทนจังหวัดประมาณ20ท่านเข้าอบรมเชิงลึกในเรื่องของการออกแบบทั้งตัวผลิตภัณฑ์แล้วก็บรรจุภัณฑ์นะครับ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ โอ้อย่างนี้ก็คือสร้อยคอ
ครับ
เป็นสร้อยคอใหญ่ๆแล้วก็อุ๊ยอันนี้เก๋มากค่ะอันนี้
เป็นต่างหูพวกนี้เนี่ยได้ครับพวกนี้เนี่ยเป็นส่วนประกอบของพื้นเป็นของท้องถิ่นเขา
ขอหยิบได้ใช่ไหมคะ อ๋อเขามีดอกไม้ของเขาด้วยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพวกไม้พวกอะไรต่างๆนะแล้วก็จะมาคอมไบด้วยกัน
อ๋อก็คือจะใช้ผ้าของท้องถิ่นแล้วก็มาออกเป็นเครื่องประดับแล้วก็อัตลักษณ์ของท้องถิ่นที่เป็นดอกไม้
นักออกแบบเรา ใช่ ครับ ใช่ครับอันนี้เป็นทัดหู
อันนี้ ทัดหูจะเป็นดอกบัว
ครับใช่
โอ้ยน่ารักมาก ใส่แล้วเป็นกินนารีเลยทีเดียวค่ะ <laughs> จริงๆเลยค่ะ
<laughs> โจทย์ของเราเนี่ยกับนักออกแบบที่ลงไปเนี่ยคือ ทุกชิ้นงานจะต้องคงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของท้องถิ่นนั้นๆนะครับสามารถเล่าเรื่องราวได้อย่างอันนี้เป็นอารยธรรมอันหนึ่ง
อืม ของที่จังหวัด
ของจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็น ดีไซเนอร์ที่โด่งดังมากคุณจิตรสิงห์
อ๋อพี่จิตรสิงห์
นะครับ ครับผม
งานเขาจะแบบอลังการมากๆเลยถูกไหมคะ
ใช่ใช่อันนี้เป็นอุปกรณ์เป็นพวกชิ้นเครื่องเงินนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราดูเนี่ยเขาพยายามร้อยเรียงเขาเรียกอะไรนะ ปะเคือง
ประเกือม
ปะเกืองเม็ดกลมๆเนี่ยครับเอามาต่อร้อยเรียงแล้วเป็นอักษรไทยคำว่าสวัสดี
อ่าเป็นคำว่าสวัสดีตายละน่ารักเชียวและชิ้นนี้ก็คล้ายๆกับเมื่อกี้ที่เราบอกเนอะว่า
ครับ ใช่ ครับอันนี้เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับอารยธรรมทางสุรินทร์
นี่ใส่แล้วแบบน่าจะหนักมาก
ขลัง
ใช่ค่ะคราวนี้ผีไม่กล้าเข้าใกล้เลยทีเดียว
ครับ อันนี้เป็นอีกงานหนึ่ง งานที่เป็นดินนะครับของนครราชสีมา
ดินเหรอคะ อุ้ยแต่
ครับ
มันดูไม่เหมือนดินเลยมันเป็นดูเป็นดอกไม้ดูเป็นความแบบ
ใช่ ดูมีความอ่อนช้อยดู
หวานๆใช่ค่ะ
สวยนะครับเป็นดอกรัก
อืมเขาก็มีความหมายสอดแทรกในทุกชิ้นงานถูกไหมคะผอ
นะครับ ใช่ใช่ ประกอบกับพวกชิ้นเงินต่างๆนะครับ
อืม
ทางด้านนี้ฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งนี่ก็คือ เอาเครื่องเงินมาถักร้อยเรียงกับเศษไหม
เศษไหม
ใช่ครับแล้วก็มีอัญมณี
เดี๋ยวนะคะตอนนี้เราสามารถใช้เศษไหมมาทำเป็นเครื่องประดับได้แล้ว
ใช่ ใช่ครับ
โอ้แสดงว่าเรานี่เปิดโอกาสให้กับเหล่าดีไซเนอร์แล้วก็นักออกแบบรุ่นใหม่ๆและผู้ประกอบการเนี่ยในการออกแบบมากเลยทีเดียวนะคะถ้าใครมาห้องนี้เดินมาเยี่ยมนิทรรศการนี้แน่นอนว่าจะต้องได้รับไอเดียกลับไปแน่นอน
ครับ ใช่ เราอยากจะให้ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยได้เห็นว่าโอเคมันมีไอเดียนะมีสิ่งที่เป็นภูมิปัญญาต่างๆเราสามารถที่จะ มาโบมาขยายความมันแล้วก็สร้างเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาปีนี้เราขยายโครงการต่อใน5จังหวัดเดิมที่อีสานเรียกว่าอีสานโมเดิร์น
อืม ค่ะ จากอีสานเดินเป็นโมเดิร์นค่ะ
อีสานเดิร์นเป็นโมเดิร์นครับ ก็เราก็จะต่อยอดจากการที่พัฒนาผลิตภัณฑ์ปีที่แล้วละปีนี้เราก็ขึ้นไปอีก
ค่ะ
step หนึ่งในเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่อเนื่องแล้วก็หลังจากนั้นเราก็พาเข้าสู่ตลาดต่างประเทศเราเรียกว่าโครงการ
อืม ค่ะ
พัฒนาผู้ประกอบการ ก้าวไกลสู่อินเตอร์
ก้าวไกลสู่อินเตอร์
นะครับอีสานโมเดิร์น
อีสานโมเดิร์นแต่จริงๆเราไม่ได้มีแค่โครงการอีสานอย่างเดียวใช่ไหมคะท่านผอ
ใช่ โอ้เราทำเยอะมากครับปีที่ผ่านมาเรามีลงใต้นะครับ
ค่ะ
เรามีในอีสานมีทางเหนือทางภาคตะวันตก
โอ้โหสี่ภาคแน่
นะครับรวมถึงภาคตะวันออกจันทบุรีนะครับปีนี้หลักๆเราทำอีกโครงการหนึ่งคือ GIT มาเหนือ
ๆมาเหนือโอ้โหอีสานเดินก็มามาเหนือก็มา
คือพัฒนา 5 จังหวัดทางภาคเหนือเพื่อเป็น
ค่ะ
ศูนย์กลางเครื่องเงิน ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังจะ เข้าอบรมเชิงลึกในกลุ่มภาคเหนือตรงนี้
ค่ะ
ผู้ประกอบการกับผู้สนใจเนี่ยสมัครเข้ามาล้นหลามเราตั้งเป้าไว้แค่ประมาณ200คน
โอ้ ค่ะ
ตอนนี้เราเปิดมา3จังหวัดก็เกือบจะ200แล้วครับอีก 2จังหวัดยังไม่รวม
โอ้โห นี่ก็ทะลุยอดเลยทีเดียวถูกไหมคะ
ใช่ครับครับผม อย่างอันนี้นี่ก็จะเป็นอีกงานหนึ่งซึ่งเป็นดีไซเนอร์ที่ลงไปร่วมกับ คนในท้องถิ่นนะครับ
อ๋อค่ะ
เรามีโจทย์อย่างนี้ว่าผู้ประกอบการในท้องถิ่นเนี่ยจะต้อง พัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมา1 collection
ค่ะ
collection หนึ่งก็คือสร้อย
แหวนกำไล
แหวนกำไลต่างหูนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นงานของดีไซเนอร์ซึ่ง
อืม
จะเป็นสร้อยคอ เราเห็นอย่างเงี้ยเราดูไม่ออกนะว่าคือสร้อยคอ
ใช่มัน
นะครับมันดู
ดูเป็นอะไรที่มันแบบชิ้นใหญ่ๆตอนแรกนึกว่ามันแบบ
แต่พอใส่ขึ้นมาสวยงามมาก แหวนเนี่ยคือใส่ทั้งนิ้ว5นิ้วทั้งมือเลย
อ๋อ ก็จะแบบดูเป็นเก๋ๆที่เหมือนว่าเป็นคล้ายๆกรอบเป็นข้อมืออย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เป็นถัก ครับ ครับ
ตายแล้วถ้าสมมติว่า เดินไปข้างนอกเราก็ไม่ทราบเลยเนอะว่าเขาออกแบบเป็นอะไรแล้วมีความน่าสนใจยังไงบ้างต้องมาที่นี่แล้วก็มาสแกนดูว่ารายละเอียดเป็นยังไง
อืม ใช่ครับ ใช่เรื่องราวมันเป็นยังไง
และถ้าสมมติท่านผู้ชมสนใจจะเข้ามาเยี่ยมชมมาได้ยังไงบ้างคะ
ครับ เราเปิดจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 8:30 นถึง 4:30 นทุกวันนะครับก็เข้ามาได้เลยที่ตึกอาคาร
ค่ะ
ITF ถนนสีลมตรงนี้ฮะ
ค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมคะ
เราอยู่ที่ชั้น 2 ใช่ยกเว้นเนี่ยวันหยุดราชการนะครับนอกจากนี้เนี่ยเรามีห้องสมุด
ค่ะ
อัญมณีและเครื่องประดับที่จัดว่าดีที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยในห้องสมุดเราเนี่ยรวบรวม นิตยสาร ตัว หนังสือที่เกี่ยวกับ gem and jewelry ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวพลอยแต่ละประเภทนะครับ
ค่ะ
ตัว Product ที่เป็นแบรนด์ทั้งหมด นะครับเรื่องราวของการออกแบบ มีวารสารทางวิชาการต่างๆครบถ้วน
ค่ะ
แล้วเราก็ยังมี e-library ที่สามารถเข้าไปดูหนังสือที่เราโหลดขึ้นไปถึงประมาณ 7,000 เล่มแล้ว
โอ้ยถือว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่มีประโยชน์และน่าสนใจมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
และนอกจากนี้ถ้าสมมติว่ามาที่นี่แล้วนะคะ
ใช่
เดินชมอีสานเดินได้ทั้งหมดแล้วเนี่ยแล้วถ้าเราอยากได้เครื่องประดับของอีสานเดินทำยังไงคะ
เรามีข้างล่างเรียกว่า Temp Pop Up Store นะครับเป็นจุดรวม
ค่ะ
ชิ้นงานที่เราลงไปสนับสนุนผู้ประกอบการในภูมิภาคเนี่ยเราเป็น window ให้เขาเอาของมาขาย
ค่ะ
นะครับโดยเราจะเป็นตัวกลางในการที่จะจัด display แล้วก็ขายให้กับผู้สนใจทั่วไป นะครับ
และก่อนที่เราจะจากกันไปค่ะอยากให้ท่านผอ.ค่ะฝากอะไรสักเล็กน้อยให้กับท่านผู้ชมค่ะ
ครับ ครับจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากที่เรามีในเรื่องของศูนย์การเรียนรู้ตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
เรายังมีกิจกรรมต่างๆอีกมากมาย ในสัปดาห์นี้เรา kick off และโครงการประกวดการออกแบบเครื่องประดับนานาชาติระดับโลกเลย GIT Jewelry Design Award World Design Award
อ๋อค่ะ เป็นนี้ เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วนะคะท่านผอ.
ปีที่ 15 นะครับเราจัดต่อเนื่องมาโดยทุกปีเนี่ย
15 แล้ว
จะมีนักออกแบบทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศเนี่ยส่งผลงานเข้าร่วมประกวดปีที่แล้ว 382 ผลงานนะครับ
โอ้ยตายแล้ว
ผู้ชนะนะครับก็จะได้รับโล่พระราชทานพร้อมเงินรางวัลจำนวนไม่น้อยนะครับ
โอ้โห
ทุกปีเนี่ยคนไทยเราก็เข้าที่ 1 ที่ 2 บ่อยมาก
ก็คือเข้ารอบชนะชิงชนะเลิศถูกไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
จาก300กว่า400กว่าคนไทยยังเข้ารอบชิงชนะเลิศเลยนะคะดังนั้นคือว่าถ้าท่านใดสนใจสามารถนะคะไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของทางสถาบันค่ะ
ใช่ครับ ใช่ไม่ควรพลาดโอกาสดีๆอย่างนี้นะครับเพราะว่าอันหนึ่งเนี่ยการที่เข้ามาประกวดการออกแบบเนี่ยเป็นการจุดประกายเป็นการจุดไอเดียในการสร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมานะครับหรืออย่างน้อยเนี่ยเข้ามาเรียนรู้กับกลุ่มเพื่อนๆที่เข้ามาส่งผลงานเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
300-400 ผลงานเนี่ยเขาเป็นยังไงเขามี initiation อะไรยังไงในการที่จะออกแบบตรงนี้มานะครับขอให้ทุกท่านเนี่ยลองเข้าไปดูแล้วก็ถ้าเกิดความสนใจยังไงรีบสมัครเข้ามานะครับรางวัลใหญ่ยังรอท่านอยู่ นะครับนอกจากตรงนี้เนี่ยเรายังมีคำว่าศูนย์การเรียนรู้นะครับ
ค่ะ
เรายังมีแอปพลิเคชันกะรัต นะครับ
แอปพลิเคชันที่คนรักอัญมณีและเครื่องประดับต้องมีนะคะ
ใช่ ใช่ ในนั้นเรารวบรวมกูรูทั้งหมด30กว่าท่าน
30กว่าท่าน
ใช่อยู่ในแอปพลิเคชันของเราตอบทุกคำถามที่ท่านมีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกแบบการขึ้นรูปการชุบนะครับการเลือกวัสดุทดแทนต่างๆกูรูของเราเนี่ยเป็นที่ ยอมรับในอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ทุกท่านเนี่ยมีประสบการณ์อย่างดีนะครับหรือท่านมีอัญมณีอะไรก็แล้วแต่อยากจะรู้ในรายละเอียดในเบื้องต้นนะครับสามารถถ่ายแล้วก็อัปโหลดรูปเข้าไปในแอปพลิเคชันของเราได้
ระดับประเทศเลย แค่ถ่ายภาพก็สอบถามได้เลยทีเดียวดังนั้นไม่ควรพลาดค่ะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกระนะคะได้ทั้งระบบของ
ใช่ครับ ครับ
iOS และก็ Android เลย
ใช่ ใช่ครับ
โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะแน่นอนว่า
ใช่ครับ
GIT เรายังมีงานบริการหรือโครงการที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะและในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านผอ.เป็นอย่างมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
และแน่นอนค่ะว่า GIT เราก็ยังมีโครงการต่างๆ มากมายที่น่าสนใจนะคะ ติดตามเป็นเพื่อนกับเราได้ค่ะ ผ่านทาง Facebook Official git.or.th หรือทาง Line นะคะที่ @git.thailand ค่ะ หรือว่าเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ www.git.or.th และอย่าลืมค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณเครื่องประดับสวยๆค่ะ จากโครงการอีสานเดิ้นพบกันในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมงานบริการอะไรนั้น ติดตามได้ในครั้งหน้าค่ะ